อ่าแดกยา
โอเค เอานะฮะ อะไรชื่ออะไร Paragon of Darkness
พารากอน
อ่าลบเว็บ
พารากอน
เออเออว่าพารากอนจริงด้วยว่ะ
Paragon of Darkness
ออฟ ดี ซี
เดี๋ยวเอายานี่ไปด้วย
ดีซี
โดบยาแบบ
เขาไม่เรียกว่าโดบยาเว้ยเขาเรียกว่ายานำโชค
โอเค
อย่าน้ำ
อย่านำ
แกนะ
ยานะ
อย่าน้
อ่ะอ่านไม่ใช่เหรอ
อ่ะแล้วไปเลย
นี่อะไรว่าเลยแม่งลงคนแรก
เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินชิวคน
ำนะ
อู้ ยา
เราต้องเราต้องไปทางนี้ถูกไหม
มา มาเลย Loser โอ้ย
โบกบกไปไฟ
หนู
นี่มาวาลินี่นา เฮ้ยจะบิงกันดั้มไซโล
แรกเลย
มีเวลาทุกนาที
ไหนวะ
รอเขาลงละ
ดูที่คาดผมเราสิน่ารักไหม
จ้ะ
มีวิสาดไหมวะเนี่ย
สาม รอรอมันลงมาก่อน
กดดิ กดปุ๊บมันลงมาเลย
เอ้ยเริ่มลงแล้วอุลิลิป้าโอ้โหรับปีสองตัว
ไอ้ไทย
เดี๋ยวป้ากะละปี
เออไทยนี่มา
แม็กใครตัวแม็กเรานี่หว่า
รวยจังวะ
ตั้งว่าอะไรอ่ะ
คาตานิ
am in อะไร am post dramatically
ซามูไรไฟเตอร์
มันครบสองยัง
มันทำอะไรวะ เมาอ่ะ
ครบสิบสองแล้วนะแต่ว่ามันยังลงมาไม่ครบไปเฉย
สิบเอ็ดคน
ชีน่ากันเนอร์เรนเจอร์
อืม
ไม่มีวิเหรอ ไม่นะ
ไม่น่า
ไม่มีอ่ะ
ไม่นะ
อีที่วิ่งอยู่นี่มัน ซามูไร
ไม่มีวิเศษ อ้าว สวยแล้ว
โอ้ พอแล้ว
อ้าว ลาก่อย
เออ ครบยังวันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ้าว
สอง
เฮ้ย ดาบอันนี้มันอะไร
อ้าวไม่มีวิ
ปล่อย
อ้าว
เอาวิเอาวุธมีธาตุลมอยู่อ่ะโอ้โห ไม่รู้มันจะติดให้หรือเปล่า ไม่น่ามี ไม่มีเวทเลย
มือเวทฮ่าฮ่าฮ่าลีเนลใหม่
มันฟันไหม
สามสองแล้วด้วย
กูมีอยู่แค่เนี้ย
จะไป
มันเป็นไรอ่ะ
เผชิญโชคกันจริงเหรอ
แม่งใบอีกแล้วฮะ
กำ
กรรม
เราจะรู้สึกตัว
ผมมี
ผมมีออมมิลาด
ออฟมิลาดอยู่
ไม่ช่วยที่อะไร
อ๋อโอเค
ช่วยได้ไหมอะ
เย่
พิลาดเย่
ไม่ช่วยอะไรอ่ะมิลาดอ่ะ มันไม่ทำให้พุงเปิดไม่ใช่เหรอ
นี่มัน ก็ติดลมเหมือนกันตัว
ไม่รู้
มันก็ติดลมนะ
เหรอ
จะด้วยใช่ไหม ไม่รู้อ่ะไม่ไม่เคยลอง
มิลาเสียคุณ ครับครับครับขอโทษ
ครับ
ครับขอโทษครับทำไมมันต้องดุร้าย
ต้องวางไม่
หวังไปก็
โอเค
ก่อนก่อนก่อน
กระดอ
อจร
เดี๋ยวมีออฟดูนะ ทำไมต้องดูไลฟ์ใส่เรา
อ่ะคุณ
เปิดพุงก่อน
อี
ทำไมต้องเงียบ
ลองทำท่านั้นด้วยวะ
ใจไม่ดี
ก็โอเค
เฮ้ยถ้า ถ้าถ้าไม่ตอบไปแล้วนะ
ปะ ไม่รู้ว่า
ไปเลยเราจะได้เริ่มอัด
อัดมานานแล้วตั้งแต่อยู่ในยานแล้วแม่ง
เสียเวลาตกลงตรงนี้ไงโอเคสามสองหนึ่งอัด
คือ คือกลัวอย่างเดียวเว้ยอัดครั้งนี้แม่งแป๊ก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร Loser มันไม่ได้มาครั้งเดียวอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีคนเดียว
อืม
มันเพราะนั่นไงกูว่าอะไรต่อ
นะ
นั่นนั่น
ต้องรีบร้องก่อนพี่มีร้องไง
ทำไมต้องร้องเพลงอะไรแบบนี้ด้วย
ถูกต้อง
เรารู้ไงว่าพี่มีต้องร้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไม
น่าร้องอะไร
ปะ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 
วันพระไม่ได้มีเสือช่างมันเถอะ
หวัดดีลูเซอร์
อ๋อวันพระ
ร้องไม่ก็หัวเราะดีเลยไป
แหว่
ยังไม่ได้ฟังไง
อมพระมากูก็ไม่เชื่อแม่งพระเหมือนกัน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สวัสดีครับ
กูได้เล่นละ
เฮ้ยอืมอีเบจิต้าออกไปฟดบัตหัว
มันอมพระ หยุด โอ้ยเชี่ยกูเฟิร์สบัต
นั่นไง
โอ้เนมเนมเอ้ย
ครับ กูใช้เลย
เอาไปเลย
กูใช้เลย
กำลังจะกระด้าคอมแบท
ตายหนึ่งชุบถึงสอง
เฮ้ย
จะกระด้าคอมแบทอะ
อ๋
วิ่งไปโดน
ซุปเปอร์ซุปเกอร์
อ ติด
มองไม่เห็น
ติดลมไปเร็ว
เดี๋ยวตั้งตั้งรับก่อน
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ้าโอ้
เบลอว่ะ
first blood ที่สอง
เฟิร์สบัตโอเคไปเซ
ไม่
second blood
กันบัต
first second blood
ไปคันบัตร
ใครจะชุบไปทีนี้
เมเกตชิ
เออ
อีกระชี
มีราศีติดไหมล่ะคุณ
ติดไหมล่ะคุณ
ติดไหมล่ะคุณ
ไม่มันต้องรอเวลามันสุ่มมัน random อยู่นะ
โอ้ไม่ตาย
จะร้องทำไมวะ
ตาย
ไอ้เหี้ยวอไข่
ใคร
ใครบอก
นั่นไงมันหันไปแล้ว
จะทำกู
ออกไม่โดนกัน
ขอโทษ
หันไปหาอะไรล่ะทำไมมาตีกูวะ
โอ้คลาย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 
กูนี่ใคร
ร้องไห้เลย
พุ่งไม่เปิด
ก็วงแดงรัวๆแล้วกัน
อืมถ้ามันไม่เปิดอะ
เป็นความหวัง น้อยนิด
เฮ้ย
วัน อ้าวคนนี้ไม่รอดเอ้ยคนนี้รอด
คราวนี้ไม่รอด
ไม่เอาเพิ่งเห็น
ตูเนี่ยไม่รอด
ชุบให้แล้วอ้าวมีคนชุบแล้ว
พี่นาวารีน่ารักจัง
เปิด
ไม่เห็นหน้าเราชมเฉย
มันมิลาดมันไม่ได้ติดลมลมไม่ใช่มิลาดนี่เหรอ
มิลาดเนี่ยแหละ
ไม่มิลาดมิลาดลมมามิลาดถูกแล้ว
เอาละ เอาละ
มิลาดมิลาด
แต่ฉันไม่รู้ไงว่ามันต่างกับ
งั้นเขาไม่ ไม่งั้นเขาไม่พูดหรอก
ฉันนึกว่าแสง
แต่ฉันไม่รู้ไงว่ามันต่างกับไอการใช้เวทมากแค่ไหนอ่ะน่าจะมากพอสมควรเลยแหละ
มากเลยแหละเพราะว่า
ดูดิ มันไม่ติดเลย
กว่าจะสกิดโดนอ่ะเพราะมัน random มัน random มากอ่ะ
อ๋อ
เอา ไปทุกคนเงียบเดี๋ยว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 
จริงเราก็มีอาวุธอาวุธธาตุลมนะแต่ว่าไม่รู้มันไม่น่าได้ว่ะไม่น่าเกี่ยว
เงียบนะ ถ้าลมเฉยๆไม่ได้
ธาตุลมเฉยไม่ได้ต้องมีออฟไอ้มิลาด
มีออกต้องมีออก
นี่ก็ได้ที่
เฮ้ย
เฮ้ยติด
เฮ้ย
เปิดว่ะเปิดว่ะ
ติดแล้ว
เฮ้ยติดเฮ้ยเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาวะมาวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
มิลาซีอะคุณมิลาซีอะคุณ
ติดไหมอะคุณ
ลาเสียคุณเนี่ย
ติดแล้วเหรอคุณ
คุณ
คุณคะติดแล้วค่ะ
คุณ ไปแล้วคุณ
ติดแล้วคุณ
ตีสิคุณตีต่อ
ตีรออะไร
หมดแล้วไปแล้ว
พี่สีรออะไรเราต้อง
ใช่ฮะตี
save ชีวิตเขาให้มากที่สุด
คุณอยู่
ใครว่ากูจำหน้าไม่ได้แล้ว
คุณอยู่ไหน
ไอ
มัน
เออลูกแดง
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันติดว่ะคุณ
เปิดอีกรอบดิ
ติด
เปิดดิ
เปิดอี
บอกคุณ
ไม่ไม่ไม่มัน
กรอบดิ
random จริงๆมัน random รอไทยเขาตีอยู่ โอ้โหเป็นพระคุณยิ่ง
เขาใช้อะไรตีไม่รู้อะ
ภาษาอุย
ไม่ใช่คาตานะแน่ๆคาตานะเขามันไม่มีออกมิลานเลย
ภาษา
เหรอ
เนี่ยตาย
นี่ตอบ
ไท
ไทย
เขา
ย
ไทยหลับ
เอ้ยกูชอบไอ้นี่วะซิบัว
เดี๋ยว
เอาโรนิน
เฮ้ยชุบหนึ่งได้ถึงสอง
ไทยตื่น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถ้าตื่นเลย
ตื่นได้จังไรวะ
เร็วมาก กูไม่อยากชุบเลย
เอาซะกูไม่อยากชุบเลย
ชุบเถอะเขามีมิลาด
เขามีเวลาสี่อะคุณ
นี่ก็แซวจังเลย
ตักคุณด้วย
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น
เอื้อ รอมันเปิดครบแตกก่อนเถอะมันจะหมดประโยชน์ทันที
ใช่
ใช่ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะไอ้ทิวด้ายังตีอยู่ปะเออตีอยู่ใช้คาตานะนี่นะ
คาตานะอันไหนวะ
เออพี่ต้องไปอัพ auto ดิงมาด้วยฮะมันจีจีหน่อย
แชะ
เนี่ยในหลักไม่มีออโต้เด้งเนี่ย
แชะ อ่านไปไหนวะนะ
เปิดสิวะเปิดสิวะ
เออเปิดดิ
มิลาซีติดหน่อยสิคุณ
ตีตีคุณ
คุณ
ติดคุณติด
อีเด้ง
อีสิคุณติด
ติดคุณ
เอากูโดนอะไรนี่
อุ๊ย
ห้านาทียังไม่ติดอีกรอบเลย
รอด
มันเด็ก
ไปดิ
มันลำมันติดยากนะยิ่งเป็นบอสด้วย
เอ้ามาชุบซ้ำเนี่ย ตอนแม่งติดเขียวๆนี่กูก็นึกว่ามันจะติดโถ
อืมอะไร
ไม่งั้นตัดกูมึงตายทั้งอย่างนี้เลยนะ
เออ
ตายทั้งที่กรุงติดอยู่
มันจะเรียบไปนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเขียวเขียวไม่ติด
แม่งเขียวๆอย่างงี้กูเสียวมาก
เขียว
เขียวคือมันโดนธาตุลมไง
เออ
พี่ไม่คิดรับมิลาดอยู่ในกระเป๋าเลยเหรอวะ
เร็วๆดิ
สักนิดน่ะ
ปืนเรามันปืนอุ้ย
ไม่เคยออกไม่เคยคิดว่ามันมีประโยชน์เลย
พี่มีแต่พอยซันน่ะ
ของเรามีแต่ปืนช็อกอะ
โอ้
อีเวิร์น
เคยอะไร
ไม่มีอะไรมิลาดมิลาดเคยมีได้มิลาดสี่มิลาดอะไรพวกนี้อยู่แต่
แม่งลุงนี้น่าเอาไทเกอร์มา
ไม่ใช้
ธนูมิลาดว่ะ แต่สองเอง
โอ้
ไปสองก็ชุบได้พี่มียิงไป
ได้แล้วนะได้สองก็ได้อยู่
ธนูเปิดมันรัวไม่ใช่เหรอได้อยู่มั้ง
นั่นดิ นูยิงรัวที่สุดแล้ว
อ้าวงัว
ใช้มาสเตอร์ช็อตยิงยิงไปเลย ปิ้ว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 
เดี๋ยวนะพี่มี Master Shot ไหมวะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยวงแดงวงแดงเออ
ขึ้นไปต้องสั่นเออตาย
เลือตายไม่ตาย
ตายเหมือนกัน
ไม่ ไม่ตายกูยังไม่ตายฉันยังคงหายใจโวโว ปูปูปู
ไม่มี damage มันไม่มี damage
แตกไหมเนี่ย ไม่แตกอะ
ไม่จุบฉัน
เฮ้ยไม่แตก
ชุบไม่ได้เมื่อกี้
ไม่โดนโรนินด้วย
เลือดเหลือหนึ่งในเซ็กซี่ที่เป่ง อ้อ
โอ๊ย
ไม่ตาย
ยาจะหมดแล้วเนี่ย
ติดแล้ว
แล้วมันมาแหลกตอนไอ้นี่แม่งเอ้ย เฮ้ยเปิดดิพุงอ่ะ
มิลาดอะคุณเร็วๆ
ห้าละคุณ
พี่ ไม่เอานะ
เราวงแดง ก้อนแดงไม่มาโอเคไม่เป็นไร
โอ้โหโดนห้าร้อย
โอ้ยเจ็ดร้อยโอ้โหเกือบตาย
เจ็บ เฮ้ยเขาหิวให้แล้วอ่ะ จะยืนหิวทำไม
แล้วก็ไปโดนอีก
ไม่ยืนกินยา
ขนาดนักคอมแบทหลายรอบเลยเนี่ย
ปัสสาวะ ปัสสาวะปัสสาวะปัสสาวะ
บัฟอันนี้หมดแล้วเนี่ยบัฟ โอ้ยแหลก อี
ปั๊บเป็นใกล้หมด
เปิดดี
เปิด
วนอยู่รอบพุงมึงเนี่ย นี่ก็ได้ขี้
ไม่ไหวแล้วก็เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยติดแล้ว
มาตั้งแต่
เปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้ว
อืม
โอ้โหไม่ยิงกันอย่างนี้
ตาย
เออมันแค่นี้
เยี่ยมเลิฟลี่
ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
อะไรมึงหมดประโยชน์ละไทย
ตายไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
เขาอุตส่าห์ทำให้เรา
เออ
อ่าชุบหน่อยก็ได้
เดี๋ยวแม่งจีจี
อ่า
โอเคหมดประโยชน์แล้วทิวด้าบาย
ไปตาย
ใบ
ขอบคุณครับ
ผมแยบ
ใคร
ครับขอบคุณครับ
ใครเขาหลับแล้วอ่ะนอนเต็มเลย
เอ้ามึงปล่อยเข็มไว้อย่างนี้เหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันมันช้อปปิ้งของลดราคาใช่ไหม
โอ้ยยาแทบจะหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไม
เอ้า
อ๋อไปช้อปปิ้งไว้
โอ้
ไป <laughs> ตีมือ เกลียดอีโมอีตีมือ
คือเอ้ย
เฮ้ย damage มันขึ้น
คือไอเดี๋ยวนะ
ไม่โดน ลองไปงั้นแหละ
ที่มันคนฮิวคือใช้ไอเนี่ยฮิวไอเนี่ย ฮิวหมู
ย่า ตีมือ
โอ้
ใครมาตายหน้าบอสอีกแล้วอ่ะ โอ้ยหลบค่ะ
เออไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นพันหนึ่งใครไม่รู้
ชี้หน้า
ใบ
ตำโรนิน
ใครไม่ต้องหาว่าใครไม่ต้องสืบ กูเอง
โอ้
โอ้
เฮ้ยไปรีบไปไหนแล้ว
ไปชุบแม่งเหลือสองใบโดยไม่รู้ตัว
กัน สองใบเช่นกัน
เออสองใบเหมือนกัน
ไปเช่นกัน
เอ้ยเอ้ยช้อปปิ้งแล้วอ่ะ
ไอช้อปปิ้ง
ของราคา
ขอยืนเฉยๆแล้วกัน
จับจ่ายใช้สอย
มาเด็กช็อปกูเด็กเอ้ยไปโดนหมดจะโง่จะโง่จะโง่
ช็อปไป
บ้านไงไอ้ไทยนอนอีกแล้ว
หลังจากที่เขา
อุ้ยอุ้ยเกือบไปได้
มีประโยชน์ได้แป๊บเดียว
เพียวอะไรแป๊บเดียว
ว่าเขา
เฮ้ยเขาเป็นผู้มีพระคุณของทางเลดเลยนะ
เฮ้ยเขาเป็นผู้มีพระคุณเชียวนะ
อย่าเหยียด
เขาก็นอนต่อ
ไปดูคุณคุณ นั่นไง
อ่า ตายพร้อมโนนินเลยแม่ง
เอาข้างหน้าสองคน
ตายติดกันเลยอ่ะโคตรเทพ
คุณคุณไหม
ทำอะไร
คุณด้วย
เอ้า
โอ้ย
ว่าแกทำอะไร
กูเห็นแววแล้วแหละ
เห็นเลยแววแล้วปุ๊บตายแน่นอน
กูเห็นแววแล้วว่ากูตาย
อ๋อกูจะเป็นอะไรต่อไปมือไล่ไม่
แดงๆนั่น อุ้ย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 เกือบ
พี่ว่าพี่ขึ้นยานดีกว่าป่ะ
ครับเกิด
ตามสบาย
ถ้าพี่ไม่รีบขึ้นพี่จะเจอดู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเปิดแม็กก่อน
มันเสียดาย
ใครก็ได้ชุบ
ใช้คุ้ม
เหลือใบเดียว
โอ้อู้อู้หู โอ้นี่ไม่ตายสักที
นะใครฮิววะมีฮิวด้วยเหรอ
อุ้ยเชียผิด
อาเรียฮิวคิดป่ะ
โอ้โหมีเวลาเปิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิบ
ใครก็ได้ชุบพี่ทีพี่จะใช้แบ็ค
ครับ
เปลืองไหมเนี่ย
โอ้ยใครก็ได้ชุบพี่ทีกูตายเลย
อ้าวฮีโร่ ตายกันหมด
เปลืองไหม
โคตรคุ้ม
ไม่น่าชุบเลย
ตายตายไป
เพื่อเพื่อแม็กเพื่อเพื่อแม็กที่มี
เพื่อแม็กถึงกับเสียยาชุบไปหนึ่งใบ
พร้อมกับชีวิต
เอาไปชีวิต
เอากับชีวิตทิ้งไป
โอ้แหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยไม่โดนล็อกบอกเลยกระจอกเอ้ยเอา
กระจอก
กระจอก
ไอดีกับปากดีได้ทุกที่ทุกเวลาทุกนาที
ดูทีวีสีช่องสาม
ไฟฟ้าแล้วอะ
เฮ้ยมันฟ้าแล้ว
ปลาละจิบหายจะตายแน่ๆเลย
โอเคงั้นรีบฆ่าฆ่ารีบฆ่ากูเถอะ
มันจงตรงกลางหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับอุ้ยได้แล้ว
กลางครับ
มัน เฮ้ยไม่โดน
ทีนี้ ทีนี้เราไม่
งอ
เออ
ตาย ใคร โอ้ยมึงบอกมา
มึงนี่
ไป
มาพอสมควรเลยนะเนี่ย
รัวๆเลย บอกกูเสร็จภารกิจแล้วไหม
เออโอเค
กูตายได้แล้ว
ไอ้ยี่กีรันกีรัน
โอ้ยจริงดิ
ถึงกับรีบปล่อย
จริง ฟ้าไทเกอร์วิ่งด้วยกัน
ไอ้แป๊บนึง
ไอ้มีคนแม่งวิ่งสวนกระแสเลยสวัสดีไทเกอร์
ดีครับ
สวัสดีเลมเลมอยู่ข้างหน้า
ใช่
ดูเลือดโรนิสีโคเซ็กซี่เหรอ
แสงครับแสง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  ตอนนี้ครับงอน
ไม่ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
กดสิวะ เออ
จะคิดแก๊บ
คุณชาคิดมาทุกทุกดันเลยอ่ะ
ไอ้มึงจะ ตีอุ้ย
เอา
มาแล้วว่ะ
เอาเมื่อกี้มันจะใช้ท่าไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
เออ
รวมรวมฮะรวมรวมรวม
รวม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 
แบบไม่เอาละไม่ใช้ละกูหามึงไม่เจอลูเซอร์อยู่ไหน
เอาคอมแบทแล้ว
ทีที
ย่า
ปากคาโนลูเซีย
ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยอืมรอดรอดบอกเลยว่ารอด
แข็งกว่า
บอกเลยว่ารอด ชาคิดครับ
คุณชาคิดแม่งมาทุกงาน
นะ โอเค
โอ้โห
ผิดครับ
ชาคิดครับ
ทิกเกอร์ไม่
โอ้ย
คุณรจนาแทนได้ไหม
เท่อะยืนยืนเท่มาก
ยืนมอง
ยืนเท่มาก
ยืนแบบไม่กลัวสิ่งใด
ยืนแข็งแกร่งสตรอง
ใคร
เนาะ
ทิกเกอร์
คือเรากำลังลุ้นว่าเราจะแข็งบอกว่าเราก็แบบไม่
สตอ คุ้มฟ้า
ยืนแข็งเลย
ได้ขยับตัวเลย
เชี่ยววะเนี่ย
อุ้ยมึงกิน
โอ้
แล้วเหรอ
หลัง
เมื่อกี้รันเอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
วิ่งดีรออะไร
วิ่งครับงอน
พี่เอวิ่ง
งอน
เฮ้ยมันเร็วขึ้นอ่ะเฮ้ยไม่เอาน่ะทำไมเร็วขึ้นอ่ะ
วิ่งเข้าวงใน
ชาคิดครับ
พุ่งไปเออตายพุ่งไป
ชาคิดครับ
ใครแม่งยืนออกไทย โอ้มึงกล้ายืน
เราเรา
เดียว
เด็กเพื่อนเราด้วย
เออท่านี้มัน
หน้าแล้วกูไม่ยุ่ง
เอออุ้ยบอกเลยว่ารอด
บอกเลยว่ารอด
อีอีไม่พี่ไม่มี
ไทยมันนอน
มึงนอน
ไม่มีชูแปะ
เรือใบเดียวไม่อยากชุบมันเลยอ่ะรู้สึก
เออ
ชุบให้เขาเถอะ
อุ้ยเก้าเก้าเก้า
ให้กูตายเถอะกูจะ
ไอ้หลาแก
สวย
ไปซื้อไม้ชุบเนี่ย
มาชุบฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เลย
ไม่โดนดิเตอร์ หมดแล้ว
กูขอตายเถอะกูอยากตายมากเออ
เออ
วิ่งใส่
ก็เกือบ
อยากชุบ
ฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้หลา
ฮะแกอยู่ไหนเอ้ย แล้วก็มีคนชุบ
ไปละ
เชื่ออะไรกันเนี่ย
นี่รันอีกแล้วอ่ะ
แค่ร้านนี้อะไรอีแดงๆนี่ก็จะ
คาตานะคอมเมนต์อยู่เสียดายอ่ะ
จะตีกูให้ได้เลยใช่ไหมอีเนี่ย
เลยกูมาเลยเอาเลยมา
ไหนวิ่งสวนทางมั่งเลย
ต้องแบบนี้เลยมา
ไม่น่านอน
เปิดคอมแบทสวนทางมั่ง
ไหนไทยอยู่ไหนยังนอนอยู่หรือเปล่าไทยไม่ยืนกินยาเอ้า
โอ้โหมีด มีดมันไล่หลังแล้ว คุณชาคิดครับมีดมันไล่หลังแล้วครับคุณชาคิด
จะทันหรือไม่อ้าวทันเว้ย
รอดวะ
ตลกว่ะ นึกถึงรอบเฮดเทียเลย บรรจงบรรจงว่ะ
เออมันยากกับเทีย
จงมีกูหรอก
เอ้ย ไม่ไม่รอด
ไหนล่ะ ลงแล้วไหม
เฮ้ยคนชกเหยียด
ไปลดลงแล้ว
โอ้กว่าจะลด เกินครึ่งอ่ะ
มันเสียเวลาตรงมิลานเนี่ยแหละไม่ใช่ไหม
อิลูชิ
อืม
คือรู้สึกนี้ก่อน
เนกิลูชิเอื้อกูตาย
นิกกี้ลิช
ดูจี
กูมาตายข้างใครวะเนี่ยบัสเตอร์บลาสเตอร์
ยินมันตายข้างไข่
ตัวหนึ่ง
ตายข้างใคร
อ๋อ
เกือบ
เกือบตายครับ
เปิดแม็กมาเพื่อความ
อยากจะตายข้างไข่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุ้ม
ไข่ลูเซอร์
เขาบอกใครเฮ้ยไม่ใช่ใคร
เอาหน้ามา
โอ้ กูไม่เหลือละยาเยอะอะไรไม่เหลือละชีวิต
หายาหมด
ชุบหมดอ่ะ เอ้ยดู
เอ้ยดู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 
ดู
no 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 no
แอช แอช
อย่างนี้ไม่ดี
นอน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 
อย่างนี้สงสัยไม่ดีเขาไปถ่ายเป็นหน้าปกเพย์บอยแล้วนี่
ไม่ต้องไปเพลงเก่าเลย
ไทยมึงตายอีกแล้ว
มึงแล้วเหรอยาซุปแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่มึงเอาไปหมดเลยนะ
ตายแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ยมึงแล้วมึงทิ้งเข็มไว้ตีออก
เอ้ยท่าน หือ
แล้วมึงทิ้ง
มันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยรอดครับบอกเลยว่ารอดแล้วกู
เฮ้ยชิบหาย
พี่ไม่รอด
ตีอันไหนดี
พี่ไม่รอด
รักพี่
เตียนไหนดี เตียนไหนดี
โอเค
อืมไม่เปิดแม็กอย่างหล่องอเอ้ยหล่อเฮียอะไร
แต่ชุบหมดนะ อย่างน้อยก็ไม่ตาย
รอดครับรอดครับรอดครับ
รอดครับรอดครับแจ็คกี้ครับรอดครับ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยทำอะไรอย่า
เขาปิ้ง
อย่าอย่า
อุ้ยข้างตูด
มันมันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงทันทีเลยเหรอเออไม่กูแจ็คกี้ครับ
คุณชาคิไม่ได้ช่วยคุณ
ชาคิดโดนเต็มๆเลยครับ
เต็มหน้าเลยครับ
กูรีบกลับขึ้นแชมป์ชิพก่อนที่มีคนมาชุบกู
ไปไหนอะออกเห็นแล้ว
เติมออกมาเดี๋ยวนี้เอ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
อาซานาเดจิโก ไม่ได้ใช้มีคนใช้
อานาเดชิโก
ชุบ ไปเลย
ทำไมเมื่อกี้คือเคาน์เตอร์สองรอบมาเกิดอะไรขึ้น
จริง
ชิงไอเนี้ยจริงไหม ยืนกินยาเนี่ยแหละ
อยู่ไหนครับ
โอเคลงแล้ว
ชาร์จรอ
ตรงนั้นปลอดภัยหรือไร
ไปอยู่ไปอยู่
ไปไป
อ้าว
อุ้ยเกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันครับ สคาตานะเขาแตกหน่อย
ฮะไปไหนแล้ววะ ปลอดภัยตรงไหน
เชี่ยเนี่ยวะโดนศอกเอ้า
โอ้ตาย
ขึ้นยานแป๊บ
ลงมาแหลก
ก่อนที่จะมีใครมาชุบกู
อยาก
ไม่จำเราได้ไหม
ไทยจำเราได้ไหม
ดูสิ
กูรู้ว่าชุบมึงเหลือเยอะ
ขับ
รู้นะว่าชุบเหลือเยอะชุบเรา
เกินมือชุบให้เรา ใส่
มันปลอดภัยป่ะ
เอ้ยปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
กูโม้ไปงั้นแหละ
อย่างนั้นแหละแม่งปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้
ลูกแดง เอ้ยทำไมมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตาย
อ้า
เฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียด
ไหนๆก็ลงมาแล้วชุบหน่อย
อยู่ไหนวะ
ชุบกูด้วย ที่อย่างนี้กูตายง่ายอย่างวะ
กูไม่ได้ใช้ เอ้ากูรอดว่ะ กูไม่โดนเอ้ยเมื่อกี้กูโดนอะไรวะศอกเหรอ กูโดนศอกตายเหรอต้องเจ็ดร้อยเลย
มันเร็วขึ้นอ่ะ ไม่ชี
ศอกโง่
สองโม
ๆอยู่ใต้จักรแล้มันอะเมื่อกี้
เอ้ยมองไม่เห็นว่า
แล้วก็ตายสงสัยเหม็น
อ๋อ
อาบน้ำมาปะเนี่ย
เฮ้ย
กูโดน
บอก
โอ้ยน้อง
ตี
เลย
เกือบตาย
อย่าพูดมากเดี๋ยวได้
ได้
มาวันนี้เราชุบเธอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมาวางอะไรตรงนี้วะเก็บแม่ง
ไปชกต่อ
วางให้เพื่อนเขาเปล่า
เขาคงคิดว่ามันอาจจะยุ่งกันอยู่ไม่มีใครมาเก็บหรอกอะไรอย่างงี้
อ่า
ไอ้มึงประเมินทีมโนต่ำไป
มันก็เปลี่ยนสีอะ ถ้า
เก็บหมด
เราบอกว่าพลังต่างเกินไป
พลังของถุงทำไป
ของถุง
แม่ง
ใครตายวะ
<laughs> เก็บไงไปเก็บเขามา
เออโอ้ยกูโดนทุกดอก
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยเชี่ย
ปิ้งอีกแล้วโอ้โหข้างตูดเลย
ได้เหรอ
เอ้ยกู
โดนเต็มๆมันไม่ตาย
ไม่ทำที่อะไรกูแดกแต่ยาเนี่ยสามขวดแล้วนะ
เออ
เจอพี่เห็นไหม
โอ้ยขำ ขำ เอาเราจะแยกกันทำไมใจเย็น
เอา
อีกแล้วสองคนนี้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งชุบถึงสอง
วันหนึ่งคนไม่ชุบมาสองคน
เอากูตายอีกแล้ว
ตายแล้วล่ะ
ปล่อยชุบ
ว่าแต่ทำ
ใช้ไม่กินยาต่อหน้าบอสอีกแล้วอะฮะท่านผู้ชม
เออผู้ชมครับ
ฮือ
โดนอะไรติดมือเอาโรนินติดมือเหมือนกัน
ผ้ชมครับ ให้กูแดกยาก่อน
กูแต่ยาอยู่
เชี่ย
โอ้
ตายก็ได้
อีกแล้ว
ขึ้นยานแป๊บ
ตายในพายุ
ได้ไงมีโผล่ตรงนี้วะ
ใครไม่ฆ่าชนะเด็ก
ใจกล้า
หน้าเลย นะครับ
มองนอนมองเอาไทยไทยตายแล้วโอ้ยวิงซีโร่ชุบอ่ะ
ไทย เออ กูโดนชุบตอนไหนเนี่ย
ยิงโตว่าตาย
อยู่ไหนวะ
โดนทุบตรงไหนเนี่ย
ทำไมมันหันษา
ไม่เห็นสาวอะ
ไม่โคตรบันเทิง
เฮ้ยเหลืออีกสิบเอ็ดนาที
ปูปูปู
นี่กินเลยชี
ยังไม่บอกว่าเสือนิดเดียวเลย
ปูปูปู
ไอชิกูตายอีกแล้วเหรอ
โอ้โดนไฟเผาโดนไฟเผา โอ้ดูด
กูลงมาแล้วโดนดูดเลยเหรอ
โอ้ดูดดูดอ่าลอยติดไฟด้วย
เฮ้ยคนนั้นอะที่คณะเขาแบบสองสามคนนั่นน่ะชุบคุณ
ไอ้คนนั้นน่ะมาติดไฟแทนกูที
อ่าฮะโรนินชุบ
โอเคมันติดไฟแล้ว mission complete อ๋อลูกแดงข้างหลัง
นะใครติดไฟ
ไอ้ยี่ดิชิ
นี่ทำ ให้กูกินยาก่อนเพื่อนเอ๋ย
อีกเยอะเลยชิ เฮ้ยมันบินไปไหน
กูแดกยาก่อนดิ
ค่ะ
จะรีบไปไหนเนี่ย รีบขนาดนี้ทำไมเมื่อวานแต่เมื่อวาน
เมื่อวานเขาก็มานะ
เมื่อวานเขาก็มานะ
มันประมาณเหมือนกัน
เขามาทุกวันเลยอะ
เขาเป็นทุกวัน
ลาก่อย
เยี่ยมโมเดลขับ
โอ้โอ้โอ้ติดมึนชิบหายแล้ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ชิบหายแล้ว
แต่ตรงนี้ก่อนที่จะไม่ได้ชุบ
ชิบหายแล้วกินยาก่อน
อุ้ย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 
เข็มอ่ะไม่เอา
ฮะ
กูอยู่หลังมึงเนี่ยแหละ หันมาอีกทำไมโอ้โหไม่เอาตรงปากเหม็น
แล้วมันพ่นอีกแล้วอ่ะ
แอะ
ชาคิดแก๊ป
กูโดนอะไรนี่
โอ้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 
ต้องเป็น Loser ตีแน่ๆเลย
เจ็ด
ครับ
หมด
ครับ หมายถึงโดนท่าอะไรของ Loser
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ดอก
ปิง
เฮ้ย
เจ็บเลด
อุ้ยเฉียดตูดไปนิดนึง
เฮ้ยคอมแบททัน ไม่ใช่คอมแบท
ของของลดราคาต่อนะเออ
กลางทัน
ฮ่าฮ่า
โอ้โอ้เฉียดเฉียดเฉียดตูด
ไปตรงเนี้ย
น่าจริง
ไปนิดนึง ตายวะเอากำลังจะชุบเลยเออดีนะดีนะไม่ชุบ
ดีเลย
เอา
ไหน
หนี
อีกแล้วโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
เออ
โหยบอกเลยว่าโดน
โอ้เลยว่าโดน
เป็น
อีกแล้วแหละเกลียดท่านี้
โอ้โอ้ท่าเดิม อู้เกือบ กูเกือบติดมินละ
ท่านี้ไม่ก็เลย
โอ้ยพอกูเล็งพุงมึงได้มึงก็เอาพุงหนี
ฟาดมาเด็ฟาดมาฟาดมามอนขโมอน
กูมึงเป็นของกู
ชีวิตน้อย
เอา
มาให้รูปให้ดีๆรูปอะไรรูปอะไร
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนที่เดิม
เฮ้ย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 
ไม่
เอ้าโอ้ยเด็ด
มึน
เอาชุบก่อนที่จะไม่ได้ชุบ
มึนแล้วกูติดไฟแล้วกูเลือดเหลือหนึ่งอ่า
วันนี้จุก
เชี่ยวเลยเอ้ย
เออตายนั่นไงชุบก่อนที่จะไม่ได้ชุบ
โอ้
เออรอบรอบก่อน
ชีวิตทำอะไรกูแดกแต่ยานะ
ชุบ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 
เฮ้ยเล็งไม่ทันแล้วเนี่ย
แต่จะเหลือน้อยวะ <laughs> อีกเก้านาที รูปแดงอะไรเนี่ย
เก้าสิบสองนาทีไม่ใช่สิบสองนาทีเก้าสิบสองคนเท่าเดิม
สองนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฮ่าอย่าทำอย่าเสียบหนูไม่อย่า
เออ
เห็นโลนินไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ
โอ้โหทุกคนทุกคน
ตายกันหมด
ไม่เห็นไหม
ใบชุบสี่ใบจงสำแดงฤทธิ์
สี่ใบ เอ๊ะ
บอกเลยว่าไม่ได้แดก
ตื่นมาก็ตีกูเลย
โอ้ยิวให้ด้วยเว้ย
อ้ย ไม่ได้แดกแต่สายฟ้านี่กูไปรู้ของใครก็ไม่รู้
เป็นปกติแล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดีนะ
ขอเวลากีดาก่อน Loser ใจเย็นนะ
เมื่อไหร่มันจะลดงาน
ต้องรีบนะ Loser นะ
กูรอรับอยู่เนี่ย
เออตาย
เฮ้ยโหรวมกันเท
เหลือใบเดียวอ่ะ
นี่เหลือสอง
เถอะ ชุบไปเถอะไอ้เลย
เอ้ยเหลือไม่มาก
เฮ้ยเหลือไม่มากแล้ว
ละแกชุบไอ้ละแกชุบ
ฮะอะไรอ่ะ
ชุบก่อน
ย่อเขาอยู่ เออ
เฮ้ยชุบก่อนชุบก่อน
อย่าละ แป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชุบอะไร
เดี๋ยวนี้หรอก
ตาย
ขอลบก่อน
มาโดนดูดกับกูนี่อ่ะ
กูโดนด้วย อะไรล่ะ
ไปสุดท้ายเป็นของนาย
ไอ้โฮมมิ่งว่ะ
โหแล้วเขาก็ฮิวให้ด้วยอ่ะ
เริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้ว
ผมวิ่งอะไรเลยสาระ
ทุกคนเริ่มหัวร้อน
งอ
เพราะเพราะเพราะนี่ก็เลยฉีก
โดนเว้ยไม่โดน
อ้า
เห็นโฮมมิ่ง
กูว่าจะไม่โดนแล้วนะ
ไม่โดน
ผมว่าจะไม่โดน
อืม
ปากมาดิ แน่ทีเนี้ยหนีขึ้นไปข้างบนนะ
อ๋อโดนอีกแล้ว กูมันตีแรงวะ
เอ้ยเอ้ย พุ่งพุ่งดิเออ
ลืมบล็อก
ลายาจะหมดกี่รอบแล้วเนี่ย
ยาฉันก็จะ
ยา ยาทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
คุโรชิ
ไปชุบเนี่ยเหลือหนึ่ง ฟ้าว่ะ
ต้องใช้ยาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
บรรจง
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 เยียบ
จีบ
มีกุลา
จับ
โอเค
ทุกหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวได้ชุบให้
เหลือหนึ่ง
เหลือสองครับ
ไอ้ตายก็ไม่รู้ทีหน้า
ปิ้ง
อ่ะลูก เออเออ
มาบอกเลย
มีลูกไหม
มาบอกเลยวิ่งไปให้ชนคนอื่น
ไปแล้วอ่ะ เร็ว
ตายเหี้ยตาย
รอรับ
เร็วมา
ตาย
เอ้าเออตาย
ใครมัน <laughs> ใครใครมัน ล่อมากินโอ้โหอยู่ข้างดาบเดียว
อย่า
กระโดดพุ่งใส่ก้อนแดงของเพ
อย่าอย่า ก่อนนอน
เอาหัวมง
เฮ้ยดาบมึงอ่ะ
เอาหัวมงก้อนพลังลูเซอร์
ถ้าพี่ขึ้นยานตอนนี้แม่งจะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอก
ขึ้นขึ้นไปก่อนไม่เราดูอยู่
เลมเราเห็นเลม
เราดูอยู่เราดูอยู่
ขึ้นไปเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
Run for your life
ทำไมเขาตื่นกันหมดวะ
รีบโหลดเร็วๆสิ
จงวางมันจงวางมันจงวาง
เขาตื่นกันหมดเลยกูเพิ่งตื่น
เออตายเอะ
เฮ้ยตายแล้ว
เอา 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 กูนี่
ในหลาไม่นอน
กูนี่นอนอยู่ขอบแมป
ดูตั้งแต่คุกกี้รัน
กูนอนอยู่ขอบแมป
เห็นศพทิกเกอร์
เพื่อน ทัก
โอเค
อะไรล่ะมัน
จอนี่แดงเลย
เลยนะโดนมือทิกเกอร์บัง
คือพี่เข้ามาตอนทุกคนตีเสร็จแล้วอ่ะแล้วพี่ไม่ได้ของ
อ้าวนี่หนักกว่าไม่ได้ของ ใบ
แต่เห็นก้อนแดงแล้ว
ไอ้นี่หนัก ไม่ของนี่หนักเลยนะเนี่ย
ไม่ได้
เรื่องหนักเลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้มีลุงอันหนึ่ง
เดี๋ยวนะทำไม จาเลสนะครับ
เสด็จ
อ๋ออ๋อ
เหลืองทั้งนั้นเลยว่ามีแดงอยู่สองอันเนี่ย
อืมมีแดงอยู่กี่อันเนี่ยสองสาม
ลากิโก้ เฮ้ยพี่ได้ ลันเชอร์สิบสองดาวเอ้ยสิบเอ็ดดาว
มอง มอง
ตกใจกันทำไม
มอง
เย่
สอบเชง
ๆแทงใคร
จะสอบเชงเก
ข่าวว่าตัวเองใช้ดาบไม่ใช่เหรอแล้วมันดอกมันนี้ดีใจไหมเนี่ย
ไม่อะ เฮ้ยแต่ว่ามันค่อนข้างจะงดงามพอสมควรเลสสกอร์เปียน
มอง มองนะ มอง
นายน่าจะมีแล้วมั้งมีเลสสกอร์ปิโออ่ะ
ไม่ไม่
ที่ไหนล่ะ
นั่นเหรอ
มันมีแต่ทาริสไอ้ไม่ใช่มีแต่วานวิสา
ไม่งั้น
เออ
ไม่งั้นมันไม่มองหรอก
มันสิบเอ็ดดาวไม่ใช่เหรอ
ใช่
สิบเอ็ดดาวไม่เคยได้ของตัวเองเลย
ไม่ลองนะ
ไม่ต้องเสียใจพี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อีลากิโก้มึงอย่ามาตามหลอกหลอนกูไหม
ไอเอ
เอ๋
โอเคหยุดอัดคลิปดีกว่า
โชคดีนะเข้ามาทัน
โอ้ จบด้วยเสียงร้องของหมี
ไม่งั้นต่อจาก